เช้านี้กิจวัตรเรา มาคลุกข้าวให้เป็ดอีกแกะ นี่ เศษอาหาร เศษข้าว รำ รำนี่เราสะดวกใช้นะ เพราะว่าเราแพ็คไว้เป็นกิโลเลยนะคะ ถ้าเลี้ยงสัตว์อะต้องหาติดบ้านไว้เนี่ยไอ้ลำเนี่ย เกลือหน่อย ต้องเยอะเดี๋ยวเค็มไป คลุกทุกอย่างให้เข้ากัน
คุณผู้ชมคะและในช่วงมรสุมที่มีฝนเยอะแบบนี้นะคะ โรคไข้เลือดออกค่ะระบาดในหลายพื้นที่ไม่ใช่แค่เฉพาะในประเทศเวียดนามนะคะจะพาไปดูที่เอเชียใต้ค่ะ อย่างประเทศบังคลาเทศ
ทำเองจากเศษข้าวเศษอาหารหรือ วัสดุอาหารสัตว์ที่พอหาได้ มันจะได้ประหยัดค่ะ